สวัสดีครับ สวัสดีทักทายทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ ผมสิพาทุกคนมาอัปเดต อัปเดตข้าวผมครับ ข้าวผมเนี่ยนี่ข้าวหว่านผมครับ นี่ครับข้าวหว่านผมสดๆครับของแท้ครับนี่ของแท้ บ่ได้ตั๋วผู้ใดครับ นี่บ่ได้ตั๋วครับ นี่คือข้าวหว่านผมเด้อครับนี่ครับ ทุกคน นี่ครับ อัปเดตเลยนะครับ นี่ งามบ่งามก็เบิ่งเอาเลยเด้อครับ เด้อนี่ครับ ของแท้ครับ บ่ได้ตั๋วเด้ บ่ได้จกตานะครับ ของแท้ครับ นี่แหละครับ ทุกคน เบิ่งเอาโลด พู้นครับแม่นเบิดครับพู้นเขียวๆพู้น พู้นครับแม่นเบิดเลย นะครับ ทุกคน เบิ่งเอา พู้นนะครับ ทุกคน พู้นครับ ทุกคนงามบ่ทุกคนบ่แม่นข้อยเว้าเด้ สุดยอดเลย หญ้าก็บ่เท่าใดครับหญ้าก็มีแต่นี่ครับนี่ มีแต่กองขี้ฝุ่นนี่นะครับหญ้านะครับ นอกนั้นข้าวเบิดครับเขียวปื้อๆนี่ครับข้าวเบิดเดะนี่ ทุกคน บ่ได้ต้มบ่ได้ตั๋วครับ ของแท้ล่ะครับนี่ พู้นน่ะครับ บ่ตั๋วเดะครับนี่ข้าวคักๆเดะนี่ นี่ งามบ่ทุกคนงามบ่ นี่ล่ะครับทุกคน พู้นแม่นเบิด กับบ่อนหั้นนะครับบ่อนหั้นเพิ่นมีหญ้านะครับก็ตัดออกนะครับ แค่นั้นนะครับนอกนั้นแม่นเบิดครับ พู้นน่ะครับแม่นเบิดข้าวเบิดคักๆนี่ข้าวคักๆเด้ครับนี่ นี่ ทั้งเบิดนี่ห้าไร่ครับสองไร่นี่ครับห้าไร่ ห้าไร่นี่ นี่นะครับ ผมบ่อาศัยบ่อาศัยความหนานะครับบ่อาศัยความถี่นะครับ ห้าไร่นี่ผมใส่ข้าวปลูกสอบเดียวนะครับ ข้าวสอบเดียวครับ ข้าวสอบเดียวเด้อครับ ผมหว่านนี่ครับ ทุกคนนี่ เบิ่งเอาครับห้าไร่นี่ครับ ผมบ่ได้ใช้หลายนะครับ ผมบ่ได้ตั๋วบ่ได้คุยนะครับ ผมใส่ข้าวปลูกสอบเดียวนะครับ ผมเอามาสองกระสอบตอนแรกผมว่าสิหว่านเบิด เอาไปมาผมบ่หว่านครับ ผมหว่านแค่สอบเดียว สอบหนึ่งผมเอาไปสีกินเซยนะครับ นี่แหละครับ ของแท้ครับ ของแท้ หญ้าก็มีอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่หลายนะครับ มีแต่ซ้ำนี่นะครับ มีแต่ซ้ำนี่กับหม้องตัดนะครับ แค่นั้นนะครับ นอกนั้นข้าวเบิดครับ มีแต่ข้าวทั้งนั้นนะครับ นี่แหละครับ ของแท้ครับ ของแท้ปีนี้ นะครับ ข้าว กับบอนกองฝุ่นนะครับนั่นมีนะครับ กองฝุ่นนั่น มีหญ้าครับบ่อนหั้นเนาะ เพราะว่าเป็นปุ๋ย เป็นฝุ่น ฝุ่นขี้ควายนะครับ แม่นเบิดนะครับข้าว อันนี้บ่เบิดครับ คันน้ำบ่ท่วม สุดยอดครับ แหล่ปือๆอยู่ครับนี่ครับ ความ ความห่างสิได้เปรียบเนาะครับ หายกว่าดำเลยครับ เห็นบ่ หว่านถี่ๆนี่บ่แตกกอเด้ครับ อันนี้ผมหว่านห่างนะครับ หว่านปกติเลยนะครับเนี่ย นะครับ ทุกคน กอเพิ่นเนาะ พู้นน่ะ ให้เบิ่งคักๆนี่นะครับ พู้นน่ะ นี่นะครับ พู้นน่ะ หายกว่าขาวดำเด้ครับเนี่ย กระสอบเดียวห้าไร่ครับ ที่มาของคำว่ากระสอบเดียวต่อห้าไร่ หนึ่งกระสอบต่อห้าไร่นะครับ เขาปลูกนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ถ้าชอบกดใช่ ถ้า ถ้าชอบก็กดใจนะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนำนะครับ ช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์ให้หน่อยเด้อครับ หนึ่งกระสอบต่อห้าไร่นะครับ สำหรับผู้ใดต้องการความงามนะครับ บ่ต้องการความหลาย หลายก็หลายของต้นซื่อๆเด้อครับเด้อ บ่ได้งามนะครับ ฝากตอนทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้นำ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยเด้อครับ เขาไอ้ต่อยครับ คักแน่ปีนี้ พู้นนะครับ เฮ้ย ขอนซ่อน พู้นนะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่คือเป็นคลิปอัปเดตข้าวนะครับ หนึ่งกิ หนึ่งกระสอบต่อห้าไร่นะครับ สำหรับพันธุ์ข้าวนะครับ ถ้ามักก็ทำตามนะครับ ถ้าบ่มักผ่านครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม